เจกเนช พรุ่งนี้วันสำคัญในองค์พระพิฆเนศนะครับ วันจันทร์ที่ สิบเจ็ด มีนาคม วันสังกัสตีจตุรถีนะครับเหล่าสาวกผู้ศรัทธาองค์พระพิฆเนศนะครับ ตื่นเช้ามาชำระล้างร่างกายนะครับ แล้วก็ทำบูชาองค์พระพิฆเนศนะครับ ถ้ามีเวลาน้อยเนี่ยเราสามารถทำการดารชันหรือว่าสบตาองค์พระพิฆเนศนะครับ เพื่อรับพลังงานบวกในยามเช้า ก่อนที่จะไปใช้ชีวิตไปทำงาน ไปทำกิจวัตรของตัวเองนะครับ และในช่วงพระจันทร์ขึ้นนะครับ ถ้าสะดวกเนี่ยควรจะมาทำบูชาพระองค์นะครับ เพื่อรับพลังงานดีๆนะครับ แล้วก็รับพรอันประเสริฐ ในวันนี้ตามคติความเชื่อของชาวฮินดูเชื่อว่าถ้าเราได้ทำบูชาองค์พระพิฆเนศได้สวดมันตราถวายพระองค์ ได้ถวายของบูชาที่เราได้ตระเตรียมด้วยความพร้อมนะครับ อันไหนมีอันไหนไม่มีเนี่ยไม่ต้องกังวลใจไปทำด้วยความสุขทำด้วยความสบายใจ ด้วยความรักแห่งองค์พระพิฆเนศเป็นหลักนะครับ เชื่อว่าพระองค์เนี่ยจะช่วยขจัดอุปสรรคต่างๆ ให้หมดไปนั่นเอง เพราะฉะนั้นวันพรุ่งนี้นะครับ สาวกอย่าลืมแสดงความรัก ความเคารพและอุทิศตนให้กับองค์พระพิฆเนศในวันสังกัสตีจตุรถีนะครับ จันทร์ที่ สิบเจ็ด มีนาคม และในวันสำคัญแบบนี้นะครับ ทางพิฆเนศวรเทวาลัยก็จะเปิดโอกาสให้ทุกท่านได้เข้ามาทำพิธีกเนชปูจานะครับ มาทำบูชาองค์พระพิฆเนศสงสนานองค์พระพิฆเนศด้วยน้ำปัญจอมฤตนะครับ แล้วก็ถวายเครื่องบูชาต่างๆแด่พระองค์ และถ้าใครไม่สะดวกจะเข้ามาทำพิธีก็สามารถฝากให้ทีมงานพิฆเนศวรเทวาลัยทำบูชาน้อมนำถวายให้กับองค์พระพิฆเนศได้ ในช่วงเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีในวันพรุ่งนี้นะครับ วันสังกัสตีจตุรถีก็ขอให้ทุกท่านบูชาพระองค์อย่างมีความสุขนะครับกามิดิบัปป้าโมริยาผม Master Best อาจารย์เบสธินกรเจรจาปรีดี สวัสดีครับ